วีออสปี 19 สีเทาแลมโบ กับค่างวด 6,000 ตลอดสัญญาครับ ไปชมนะ All New Toyota วีออสโฉมใหม่ปี 19 ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daylight โอ้โห สวยงาม มาพร้อมสีเทาแลมโบครับ อยากได้แม็กไหมยางไหมเดี๋ยวไอ้เสมเปลี่ยนให้บ่ยาก โอเคบ่
โอเคครับ
โอ้ ฟิล์มคือดำดีใช่ปะ
อืม
นะเกียร์ออโต้เลขไมล์ 130,000 โลเบาะหนังครับ รถไม่ติดแก๊สนะ ตัวนี้รถค่อนข้างที่จะเข้ามาเยอะครับนะสีเทาแลมโบ สีแดง สีน้ำตาล สีบอลก็มี
วีออสป่ะ
วีออสซื้อเข้ามาหลายช่วงนี้
ครับ
นะโฉมใหม่ๆนะออกรถ0 บาททุกอาชีพ ส่วนลด 20,000 ถึง 50,000 นะภายในสวยๆ เดิมๆมืดดีนะ
มืดมืดมืด
ข้างนอกนี่มองไปเห็นข้างในเด้
ครับ
นะแต่ข้างในก็มองไปเห็นข้างนอกเหมือน
ก็มองบ่เห็นข้างนอก เดี๋ยว
<laughs> เฮ้ยข้างในสว่าง
โอ
ข้าง้ในสว่าง เครื่องตัวใหม่ครับ VVTi นะร่องแก้มเดิมนะติ๊กเกอร์เบ้าโช้คเดิมฝากระโปรงไม่เคยถอด มกฝากระโปรงอยู่ครบ 6,000 ตลอดสัญญานะจัดได้ทุกอาชีพครับมาเลย เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเหตุให้เหตุหน้าเหตุสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียวเป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุด
โคตรสุด
โคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว